ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พูดเพื่อชาติ เพื่อศาสนาและเพื่อความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ผมจะพูดให้สั้นที่สุดและเข้าประเด็นที่สุด แผ่นดินไทยแห่งนี้เป็นของคนไทยทุกคน คนไทยทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแผ่นดินไทยแห่งนี้อย่างเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะมีโฉนดที่ดินหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นเมื่อแผ่นดินไทยเป็นของคนไทยทุกคนเช่นนี้แล้วก็จะต้องไม่มีใครมาพูดว่าแผ่นดินไทยแห่งนี้เป็นของพ่อมันแต่เพียงผู้เดียว และจะต้องไม่มีใครมาพูดว่าประเทศไทยเป็นบ้านของพ่อมันแต่เพียงผู้เดียว ถ้าใครพูดเช่นนั้นให้ถือว่ามันเป็นคนไม่เต็มบาท ข้อความต่อมาสั้นๆผมจะพูดนะครับ ระบอบการปกครองใดก็ตามที่เอื้ออำนวยให้คนบางคน เอื้ออำนวยให้คนบางครอบครัว เอื้ออำนวยให้คนบางกลุ่ม ผูกขาดการปกครองนั้นไว้เฉพาะตน หรือผูกขาดการปกครองนั้นไว้เฉพาะแต่ในครอบรวมของตน หรือผูกขาดการปกครองนั้นไว้เฉพาะแต่ในกลุ่มพวกพ้องของตนระบอบการปกครองที่ชั่วช้าสามานเช่นนั้นจะต้องถูกประชาชนล้มล้างลงได้ในที่สุด ใกล้จะจบแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งพรรคชาติไทยชูคำขวัญว่า ถ้าสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์เราก็สุดที่จะยืนหยัดอยู่ได้ อันนี้คือคำขวัญของพรรคชาติไทยต่อไปนี้เป็นคำขวัญของ ประธานถาวรของสมัชชาคนเสื้อแดงแห่งคนเสื้อแดงทั้งหลาย คำขวัญของผมกันแล้วนะ ถ้าสิ้นความเป็นธรรม แม้มีชาติมีแผ่นดินมีกษัตริย์เราก็สุดที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ในแผ่นดินไทยมีคนอยู่สองประเภท กล่าวคือ คนที่มีคุณธรรม ตามความเป็นจริง และคนที่มีคุณธรรมตามบทบัญญัติของกฎหมาย การกราบไหว้คนที่มีคุณธรรมตามความเป็นจริงเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต การกราบไหว้คนที่มีคุณธรรมตามบทบัญญัติของกฎหมายเป็นความปลอดภัยของชีวิต ที่เชียร์โหนะเดี๋ยวช่วยซื้อหนังสือให้ผมบ้างนะผมมา <laughs> ครั้งหนึ่งพลอากาศเอกหรินทร์ หงสกุลเขียนไว้ว่าการมีชีวิตอยู่ในประเทศไทยให้มีความสุข เราจะต้องพูดให้น้อย และเขียนให้น้อยลงไปอีก และถ้าเราถูกบังคับให้ยกมือไหว้คนที่เราไม่อยากจะยกมือไหว้มัน เราก็จงยกมือไหว้มันแล้วนึกเสียว่าเรายกมือไหว้หมาก็แล้วกัน วันที่ 21 สิงหาคม เขาจะจัดงานวันเกิดให้ผม ที่อะไรวะ อนุสรณ์สถาน ผมจะพูดในหัวข้อว่า คบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา112มีภาษิตเฮบรูจะจบแล้วครับ
ครับ
มีภาษิตเฮบรูเก่าแก่บทหนึ่งกล่าวว่าการช่วยคนคนหนึ่ง ก็เหมือนกับการช่วยคนทั้งโลก ถ้าท่านทั้งหลายช่วยซื้อหนังสือผมก็เท่ากับว่าท่านได้ช่วยคนไทยทั้งประเทศเหมือนกัน ขอบคุณครับ